สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับ วันนี้มาแนะนำเกมโปเกมอนมือถือนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Evoheaven นะฮะ หรือที่หลายๆคนนะครับรู้จักกันในนามของ Sunshine Island นะฮะ หรือ Back Alley Monster หรืออ่าในส่วนของ Infinity Island นะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะฮะ ซึ่งตัวเกมมันทำการอัปเกรดใหม่แล้วก็เข้ามาใน store ให้เราเล่นแล้วด้วยนะครับ ก็เป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับ ก็จะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันอ่ะมาดูกันครับภาพโคตรสวยครับเกมนี้แล้วก็โปเกมอนให้เล่นเนี่ยนับพันตัวเลยนะครับ เยอะมากมีทุก generation ด้วยนะอ่ะไปเล่นกันเลย ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับอ่ะเมื่อมาถึงครับก็จะให้เราทำการสร้างตัวละครนะครับ ตัวละครจะมีตัวละครผู้หญิงแล้วก็ตัวละครผู้ชายนะครับ ซึ่งโมเดลน่ารักมากนะ เดี๋ยวผมเล่นตัวละครผู้ชายแล้วกันนี่ครับดูฉากหลังดิสวยอะนะครับเราสามารถหมุนตัวละครได้นะฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บอ่ะประมาณนี้นะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวสร้างตัวละครเลยนะครับนี่ก็มีให้เราใส่หมวกนะครับอ๋อเอาไหนดีชิวๆหมวกแดงแล้วกันเท่ดีเอ้ยชุดอีวังโคนี่หว่าน่ารักดีอะเอาแบบชิวๆนะอันนี้สีขาวสีเหลืองไอ้สีเหลืองเท่ดีว่ะไอ้สีก็เท่ว่ะอันนี้โอ้นี้คลาสสิกนะอันนี้ดีกว่ามีกระเป๋าให้เลือกนะครับสองอันกางเกงนั่นนะวัยรุ่นนะเอางี้แล้วกันนะอ่ะตั้งชื่อกันเลยครับอ่ะตั้งชื่อตามนี้ป้าก็ให้ครับไปออกเดินทางสู่โลกโปเกมอนครับอ่ะเราก็จะมาอยู่ที่บ้านของเราครับนี่ครับนี่คือนี่คือโมเดลเกมนะครับภาพประมาณนี้เลยนะภาพสวยมากครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็มาลองเล่นกันได้ครับอ่ะก็มาถึงก็จะสอนเราใช้ quest เลยนี่ครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ระบบ หนึ่งหนึ่ง นะครับมีการเลือก skill ได้นะครับตัวว่าหนึ่งตัวเลือกได้สี่ skill แล้วก็ผสมผสานกับระบบเกมออนไลน์โปเกมอนแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับแพลตฟอร์มนะครับเนื้อเรื่องของโปเกมอน story นะฮะอ่ะเลเวลขึ้นเลยเดี๋ยวเราพาไปดูครับว่ามันมี detail อะไรบ้างครับภาพสวยเกมนี้ครับนี่ครับดูภาพในเกมแล้วก่อนครับโคตรสวยเลยนะครับนี่ครับเลเวลขึ้นเลยคุยอย่างเดียวช่วงแรกครับไม่ต้องทำอะไรมากครับคุย quest อย่างเดียวมีกิจกรรมมี quest มี dungeon มี พี วี พี ด้วยครับมีกิจกรรมมีเกมมี detail เยอะมากครับเกมนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมโปเกมอนหลากหลายรูปแบบนะฮะ มาครับ นี่ครับเขาก็จะให้เราทำการเลือกนะครับ ในส่วนของโปเกมอน Starter ครับ ซ้ายสุดนี่จะเป็นฟูจิกิดันเนะนะครับ สามารถ Evolution เป็นฟูจิกิโซแล้วก็บานาได้นะครับ เลเวลที่ สิบหก แล้วก็ สามสิบหก นะ ก็ดานเนะจะเป็นเน้นไปทางด้านพลังป้องกันนะครับ เดี๋ยวขอเลือกตัวอื่นก่อน นี่ฮิโตคังเงะอย่างเท่ครับ นี่ แล้วก็เซนิกาเมะผมเลือกเป็นฮิโตคังเงะครับ ผมชอบสุดนะฮะ อ่ะ เราก็ได้โปเกมอน Starter มาแล้วครับ หนึ่งตัว ได้ของด้วยนะ เลเวลแปดแล้ว อ่ะ ไปที่คอมพิวเตอร์ครับ แล้วกดที่ follow นะฮะ เราสามารถให้โปเกมอนเดินตามหลังได้ด้วยนะครับ นี่ นี่เห็นไหมมีโปเกมอนเดินตามหลังด้วย move encounter ครับ ไป ไปหาโปเกมอนกัน ไปค้นหา เขาเรียกค้นหา ไปที่ในหญ้าครับ น่าจะสอนสู้ก่อน มีสู้กับจับสองอย่าง มาแล้วครับ เจอกับโดราต้า อ่ะ นี่ครับ ระบบการต่อสู้ครับ ก็จะมี skill ให้เราเลือกครับ เราก็แค่เลือก skill มันก็จะตีไป เป็นการต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งครับ ซ้ายบนเนี่ยจะมีระบบ auto กับระบบเร่งความเร็วนะ เรียบร้อยเลเวลขึ้น ใครที่เคยเล่นการต่อสู้หนึ่งหนึ่งเนี่ยแบบ original game นะครับ ที่เป็นภาคในเรื่อง Yellow นะครับ Black White อะไรพวกนี้ครับ Emerald Emerald เนี่ยก็จะรู้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟิกเกมค่อนข้างสวยนะครับ อ่ะ เลเวลแปด เลเวลหกขอไป อ่ะ กดไปที่ Move ครับ นี่ครับ เราสามารถที่จะเช็คนะครับ ในส่วนของ Move Skill ได้นะครับ ว่ามีพลังโจมตีเท่าไหร่นะครับ เป็นธาตุอะไรบ้าง อ่ะ ไปเลยครับ ต่อ อ่ะ นี่ครับ ต่อสู้กับเทรนเนอร์ระหว่างทางด้วยครับ มีเทรนเนอร์ระหว่างทางให้เราสู้นะครับ ก็มีโปเกมอนป่า มี quest อะไรเราทำเก็บของในป่าได้ด้วยนะ ซื้อของในโปเกมอนเซ็นเตอร์ ในโปเกมอนมาร์ทได้ครับ นี่ครับ เอมเบอร์ครับ มีการแพ้ธาตุชนะธาตุด้วยนะครับ อย่าง skill ไฟก็ชนะ skill พืชเนาะ ชนะธาตุพืช เลเวลขึ้นแล้ว อ่า ไป ทางบนก็จะมีรายละเอียดอื่นๆให้ด้วยนะครับ อ่ะ เข้ามาในตัวโปเกมอนนิดนึงนะฮะ ในตัวโปเกมอนเนี่ยก็สามารถที่จะพกพาไปได้ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะฮะ โปเกมอนสามารถใส่อุปกรณ์นะครับ เป็น heal item ได้นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์รี่ได้นะครับ อ่า อย่างเงี้ยเบอร์รี่ก็จะเป็นการเพิ่มค่าพลังได้นะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดนะครับ ก็คือการใช้ขวด อี เอ็กซ์ พี ครับ อัพเลเวล นี่ อัพเลเวล แล้วก็จะมีเรื่อง Evolution ครับ ระบบ Evolution แล้วก็จะมีระบบ Effort ก็คือการอัปเกรดค่าพลัง Immortal Value ก็คือการอัปเกรดค่าพลัง เดี๋ยวด้านขวามือเนี่ย อีกประมาณ สี่ห้า แท็บเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นมาเองตอนเลเวลตัวละครมันสูงขึ้นนั่นเองนะ แถวบนก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆ มีรางวัลรับของอะไรนี่ครับ map เดี๋ยวให้ดู map ก่อน อันนี้คือ map ของเรานะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวละครโปเกมอนนะครับ ที่เราสามารถที่จะไปจับได้ ให้เรากดคำว่า go มันจะวิ่งไปจับเลยนะฮะ วิ่งไปหาจุดให้เลยนะครับ ตรงนี้ เวลาเราจับโปเกมอนเนาะครบ ยี่สิบเจ็ด ตัวแล้วก็มารับ reward ของรางวัลได้ อันนี้คือ minimap นะครับ ถ้าเราจะเปิด Open Map นะครับ เป็น World Map ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใน World Map ก็จะมีจุดจับโปเกมอนในตำนานด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ นี่เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะโอเค ต่อนะครับ เดี๋ยวเราทำ quest ต่อ เรียบร้อยคุย quest ครับ นี่ครับเขาจะสอนเราจับโปเกมอนละ เราไปจับโปเกมอนกันดีกว่า ไปที่พุ่มหญ้าครับ นี่น่าจะเป็นพิกาชูตัวแรก ไปจับโปเกมอนกันดีกว่า นี่เขาให้จับพิกาชูครับ อ่านี้เราได้พิกาชูตัวแรกกันดิ ใช่ปะ นี่แจ่มเลย กำลังต้องการอยู่พอดี อ่ะก็วิธีจะจับมันก็ต้องสู้ก่อนนะครับ ตาม step ของเกมโปเกมอนนะฮะ สู้ให้อ่อนแรงแล้วก็ปาบอลใส่ ปึ้ง อ่ะสีแดงแล้วเอ้ยเหลือหนึ่งขีดติดช้าด้วย ถ้าเราไปสัมผัสมันโดยตรงเนาะ ไปที่กระเป๋าแล้วก็ไปที่บอลครับ ปาเลย แค่นี้เองง่ายๆครับ นี่คือการเล่นเกมโปเกมอนพื้นฐานเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีระบบออนไลน์ผสมผสานเข้ามาไง มีการเข้า dungeon มีการ พี วี พี เพิ่มเข้ามา แต่ว่าการต่อสู้การเดินเนื้อเรื่องเป็นระบบเนื้อเรื่องครับ ไปที่ศาสตราจารย์ออคิดครับ คุย อ่าไปที่คอมพิวเตอร์ครับ ไปที่ตัวละครนี่ครับ เขาจะสอนเรื่องการอัปเกรดเพิ่งผมแนะนำไปแล้วเมื่อกี้ อ่าโอเค มาไปที่ไปสู้ครับกับเด็กๆในถนนนะครับ มันจะเป็นพวกโปเกมอนที่เป็นเทรนเนอร์ที่เป็นโปเกมอนแมลงนะ กับตัวละครทั่วๆไป อ่าที่ train ภาค normal ครับ แต่ตัวนี้มันก๊อป skill ได้นี่ อ่ะมีเร่งเร่งนะครับ auto ได้ด้วยนะ auto เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึง นี่เรียบร้อยครับ ปึ้งเรียบร้อยครับ นี่ชนะเลย นี่เลเวลเก้า ชิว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 เรียบร้อยครับเลเวลเก้า อ่ะไปที่ School Kid ครับ สู้ไปเรื่อยๆครับ นี่สู้ไปเรื่อยเลย ระบบมันจะปลดล็อกของมันเรื่อยๆครับ มา School Kid School Kid อือโอ้โหมีเปลี่ยนมีเปลี่ยน background ฉากหลังทุกอย่างเลยนะ เสริมพลังพลังจิตไง อ่ะแล้วก็เล่นเก็บ quest ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลเวลเราจะขึ้น อ่ะระบบ Benefit ก็จะมีระบบ login นะครับ นี่เรารับของได้เลย วันที่สองจะได้เป็นปูเทล่าครับ วันที่แปดจะได้เป็นคาบิกอนนะ นี่ก็เก่งนะพลังขึ้นเยอะ แล้วก็วันที่ห้าได้เป็น Master Ball ด้วย เอาไว้จับโปเกมอนอะไรก็ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเรารับของรางวัลก่อน อันนี้ก็จะรับของรางวัลตามเลเวลได้ อันนี้รางวัล login รายวันนะฮะ แถวบนเนี่ยข้างบนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ก็จะมี เซเว่น Day นะครับ นี่กิจกรรม เจ็ด วันนะฮะ ถ้าเราทำภารกิจในเกมนะ ทำ quest ทำอะไรต่างๆเนี่ยตามเงื่อนไขเลยนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยตัวละครเลเวล สิบ สิบห้า ยี่สิบเงี้ย เราก็มารับตั๋วคูปอง Study นะครับ ถ้าเราสะสมครบ หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะ สิบห้า ตั้งแต่ สิบห้า แต้มเนี่ยนะครับ จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เราจะได้เศษนะครับ ตัวบันกิรัตไปนะครับ โคตรเก่งไงตัวนี้ครับ ก็มีกิจกรรมเราทำเจ็ดวันนะตรงนี้นะ เออ ก็มาทำได้ตรงนี้ครับ รับของก่อน วี ศูนย์ รับได้นะครับ สบายๆนะฮะ ไหนเรามาเช็คโค้ดหน่อยนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวละครเนาะ redeem code ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ น่าจะไม่ได้ นะก็ทำภารกิจทำ quest กันต่อครับ ก็เดิน quest ทั่วๆไปนะฮะตรงนี้ อ่ะก็จะมีระบบกาชานะครับ เกมก็จะมีระบบกาชา ซึ่งกาชาเนี่ยสามารถ อ่าเปิดกาชาโปเกมอน เปิดกาชา Held Item เปิดกาชา ที เอ็ม Machine ได้นะครับ ได้สามอันเลย เดี๋ยวเรามา bid ฟรีกันหน่อย ก็จะได้ตัวละครฟรีเลย นี่ได้เป็นเซนิกามิมาหนึ่งตัว โอเคเนาะ เรียบร้อยนะครับ นี่ได้ตัวละครมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ระบบเกมจะสอนให้เราเข้าไปหาคุณจอยครับในโปเกมอนเซ็นเตอร์เพื่อเพิ่มค่าพลังให้กับโปเกมอนเรา แค่นี้เองครับ ไปลุยทำ quest กันต่อครับตรงนี้ อ่าแล้วก็จะมีส่วนการปลดล็อกระบบโซเชียลครับ ก็คือเราสามารถที่จะ add เพื่อนได้นะครับ นี่ add เพื่อนได้เลย ไว้ส่งพลังกายรับพลังกายกันได้ แล้วก็ไว้สู้ battle ได้นะครับ อ่าก็จะมีระบบ Cash Bundle นะฮะ เพิ่มเข้ามาให้เรามารับของรายวันรายสัปดาห์รายเดือนได้ครับ เป็นของฟรีๆนะ ไว้ใช้อัปเกรดโปเกมอนกันด้วยนะฮะ ระบบ Benefits Level Up อะไรนี่ครับ ผมได้สเก็ตบอร์ดมานะครับ เดี๋ยวเราใส่ขับสเก็ตบอร์ดกัน มันจะทำให้เราเดินได้ไวขึ้นครับ แล้วก็เสียงเพลงในเกมก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ โคตรเท่นะครับ อ่ะ ไป ลุย อ่ะระบบเกมก็จะมีการปลดระบบ auto ได้ด้วยนะครับ เราสามารถปล่อยให้มันเล่นเองเลย แล้วเราก็มานั่งกินข้าวให้เรียบร้อยให้อร่อยเลย มันก็เล่นมันเองครับ ตามสบาย มันจะรู้เลยว่าแพ้ทางชนะท่าต้องใช้ skill อะไร มันจะจัดการให้หมดนะตรงนี้ เนี่ยแค่นี้ง่ายๆ แล้วก็สู้ไป เลเวลขึ้นแล้วสบายๆ อ่ะเข้าไปในตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะมีระบบคลังนะครับ ที่เราไว้เก็บโปเกมอนส่วนเกิน หก ตัวได้นะครับ เราก็จะเก็บได้ถึง สี่ร้อย กว่าตัวเลยนะตรงนี้เนาะ อ่ะก็ไว้เก็บตัวที่เราไม่เล่นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ quest นะฮะนี่ครับมันจะมี quest ให้เราทำนะครับ ก็ในหนึ่งวันเราสามารถทำแต้มได้ถึง สองร้อยห้าสิบ แต้มครับเพื่อปลดรางวัลต่างๆนะครับ ตรงนี้เราก็รับไปเลยนะครับ โคตรดีนะครับ แล้วตรงนี้ผมจะบอกเลยว่าได้ อี เอ็กซ์ พี โคตรเยอะนะฮะ เนี่ยเป็น quest Daily Main Quest มีทุกอย่างครับให้เราไล่ทำไปเรื่อยนะครับ มีเยอะมากๆ เช่น ซื้อ Stamina นะครับ เนี่ยเราจะสอนให้เราเขียนซื้อ Stamina เนาะ เนี่ยซื้อเสร็จแล้วก็มารับ quest แค่นี้ง่ายๆ โอเคป่ะ เนี่ยไล่ทำไปเรื่อยนะครับ อ่ะโอเค อ่าต่อมาก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องระบบ rank นะครับ เราสามารถที่จะทำการอัพ rank ตัวโปเกมอนได้นะครับ ให้มันเปลี่ยนสี rank ไปเรื่อย มันก็จะเพิ่มค่า status ตัวละครเราได้นะครับ นะโอเค ก็ทำ quest ทำอะไรกันต่อนะครับ มันมี quest เราทำเยอะมากนะฮะ อ่านอกเหนือจากนี้นะครับก็ จะมีในส่วนของร้านค้านะครับ นี่เราสามารถที่จะมาซื้อของได้ ก็จะเป็นพวกซื้อโปเกบอลนะครับ ซื้อบอลพิเศษ เอาไว้จับโปเกมอนพิเศษนะครับ ซื้อยารักษายาชุบชีวิต ยาแก้ลดอ่า ลดสถานะผิดปกตินะครับ เบอร์รี่ต่างๆ แล้วก็หินวิวัฒนาการล่างนะครับ เราก็เอามาซื้อตรงนี้ได้เนาะ แล้ว material ต่างๆเนาะ ตรงนี้ก็ทำได้นะครับ พวกน้ำยา อี เอ็กซ์ พี รวมถึงพวกร้านต่างๆ ตามร้าน Arena Shop Master Shop เนี่ย Crossover Store นะครับ แล้วก็เอาแต้มต่างๆ มาแลกได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีระบบ Adventure นะครับ จะเป็นระบบเกี่ยวกับลงดันนะครับ อย่างเงี้ยเราปลดล็อกเรื่อง Dynamax Adventure ก็คือเราสามารถที่จะทำการมารับของรางวัล หรือเป็นการต่อสู้แบบรวดเร็วนะครับ ทำการกวาดล้างได้นะครับ อย่างเงี้ย เรามีพลังการแล้วก็กวาดล้างคูณสิบไป เราก็ได้ของรางวัลเงี้ยสิบเท่านะครับ ก็ไล่ทำได้ หรือเราจะมาไล่สู้กับโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เราเคยผ่านมาแล้วก็ได้นะครับ สู้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเนี่ยมีทั้งระดับปกติระดับยากอย่างเงี้ยก็มีให้เราเลือก แล้วก็ เลเวลถัดไปก็จะมีปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยเลเวลยี่สิบแปด สามสิบห้า นะครับ ระบบซาฟารีนะครับ ไปจับโปเกมอนใน Safari Zone เลเวลสามสิบแปด ลง Eternal Forest ก็คือลงไต่หอคอยนะครับ ลง Detective Pikachu นะครับ เอาไปประจนภัยหาของรางวัล ลง Rune Tower เนี่ยคือปลดล็อกตามเลเวลเลยนะครับ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยก็จะมีการปลดล็อกนั่นเองนะครับ และนี่เลยครับจะให้ดูครับก็จะมีระบบแฟชั่นนะครับ เราสามารถใช้เพชรนะครับ มาซื้อของอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อตกแต่งแฟชั่นเท่ๆได้นะครับ รวมถึงเนี่ยทรงพงทรงผมเสื้อพงเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ระบบแฟชั่นนี่คือค่อนข้างครบครันนะครับ ซื้อจักรยงจักรยานนะครับ ซื้อเนี่ยอุปกรณ์เท่ๆนะ ตรงนี้นะครับ ดูดิโคตรเจ๋งเลย แล้วก็จะมีระบบกิลนะครับ เดี๋ยวจะมีระบบกิลด้วย แล้วก็นี่ครับ research ตรงนี้ครับ อันนี้ผมจะให้ดูครับ มีโปเกมอนให้เราเล่นทุก gen นะฮะ นี่ครับ จนถึงเนี่ย gen ล่าสุดคือ gen เก้านะครับ นี่ gen เก้าก็จะมีตัวละครอัปเกรดมาอยู่หกตัวครับ นี่เลย นี่ ลาโซมูนนะครับ นี่เซอร์ไนท์ร่างพิเศษ โคไลดอน มิไลดอนนะครับ แล้วก็ตัวโซเบรดนะฮะ นี่คือของ gen เก้า ส่วน gen หนึ่งถึง gen แปด จะมาครบทุกตัวนะฮะ ก็คือเราสามารถเล่นในทุก gen นะครับ โคตรดี เราสามารถดูรายละเอียด ของตัวโปเกมอนได้นะครับ ค่อนข้างละเอียดมากนะ อย่างสมมติเราจะเข้าไปดู ตัวละครของเจ้าตัวนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวให้ดู Gen เจ็ดเลยก็ได้อะ Gen เจ็ดก็ ตัวไหนดีล่ะ เนี่ย B เหรอ เนี่ยเราก็เข้าไปดูได้เนี่ยมีร่าง Shiny Form ด้วยนะครับ เราสามารถกดดูได้นะ นี่อย่างสวยเลยนะฮะ นี่ดู skill ทีอง ที เอ็ม ได้นะครับ เช็คได้หมดนะครับตรงนี้ สามารถเล่นได้ถึง เก้า Generation ก็ หนึ่ง Gen ก็จะมีตัวละครเป็นร้อยตัวครับ สามารถเล่นโปเกมอนได้ประมาณ พัน ถึง พันสองร้อย ตัวเลย โคตรเยอะนะครับผมตรงนี้เนาะ เยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะทำการนะครับ reset วันเนี่ยทุกๆตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ มันจะ reset วันนะครับ เปลี่ยนเป็นหนึ่งวันทันทีนะครับ ตรงนี้อ่ะก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับอ่าเกมโปเกมอนมือถือนะครับ มาใหม่นะครับ เป็นสไตล์ อ่า Open World นะฮะ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็สามารถเล่นเป็นระบบเนื้อเรื่องได้นะครับ มีโปเกมอนให้เราเล่นถึงนะครับพันตัวเลยนะครับ เก้า Generation นะครับ มีกิจกรรมให้เราเล่นนะครับ มี quest ให้เราทำมากมายนะครับ ในเกมนี้มีทั้งระบบ พี วี พี ต่อสู้แต่อันดับ Arena มีค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เกมนี้ก็ภาพสวยนะฮะ ระบบเกมดีมากนะครับ ถือว่าได้เล่นเกมโปเกมอนระบบออนไลน์นะครับ รวมไปถึงนะครับ เกี่ยวกับ collab กับระบบเนื้อเรื่องนะครับ ดั้งเดิมของเกมโปเกมอนนะครับ ในแต่ละภาคต่างๆด้วยนะครับ ดูดิ ทุกคนเห็นโปเกมอนในตำนานไหม ตาม map ต่างๆเลยนะครับ มันหาดูยากมากครับเกมลักษณะแบบนี้แล้วก็ภาพสวยๆขนาดนี้นะฮะ อ่ะโอเคก็มาลองเล่นกันดูครับ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ